จงแสดงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดวะคลังแสงการันตีถ้าเปิดตัวใหม่ระดับตัวท็อปว่าซานถ้าไรเดียนไม่สนแต่ที่รู้ๆวันนี้คือเดียนต้องเสียตังค์อีกแล้ว เลือกไอเทมที่เราไม่ต้องการสองชิ้นออกเหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็หมุนจนกูลายตาหมดแล้ว หมุนครั้งแรกเก้าเพชรครับกดไปเลยฮะเพื่อเป็นการรอช้าปั๊บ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 ยังไงราชาตู้สุ่มชื่อนี้อย่าให้เสีย อือหือรัวๆเลยแล้วกันเฮ้ย โอ้โหนึกว่าออกเลยปะโถเอ้ยไม่เป็นไรฮะรัวๆไปเลยครับ เจ๋งแจ๋วไปเลยฮะหมดตู้ฮะ เอาผมลืมบอกไปนะครับใครที่หมุนครบหกครั้งเนี่ยรับรถมอเตอร์ไซค์ฟรีด้วยนะผมเอ่ออยู่ฝั่งขวานะใครที่หมุนครบแล้วก็อย่าลืมกดรับด้วยนะฮะ เอาละฮะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANJA นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมกระหนา Free Fire นะฮะและนี่ก็คือรายการคอสเพลเยอร์นะฮะ วันนี้เนี่ยเรามาคอสเพลย์เป็นเทฟฟี่ดาเมอร์ฮะเป็นไงการแต่งตัวแว่นตารอยแผลหนวดเขาโอ้สาวบางโพนะมันโก้จริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปครับเมื่อกี้เบ็ดเสร็จเนี่ยผมโดนไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง เพชรเนี่ยผมตีเป็นเงินจริงก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะสำหรับใครที่กำลังคิดจะเติมนะผมใจเย็นๆนะผมเดี๋ยวค่อยเติมนะเห็นทางเพจ Garena เนี่ยบอกว่าอีกวันสองวันนี่แหละนะครับผมจะมีสักใหม่เข้ามานะเป็นสักขาวดำนะผมค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนลงกับเราด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วอ่ะหาไม่เจออ่ะเจฟฟี่แค่อยากมีเพื่อน ขับรถตุ๊กๆดีกว่าเฮ้ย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 วัยรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยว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 มามา มาดิ อัพแย่งแย่งแย่งดิมาดิมาดิอุ้ยเลือดเหลือหกใจเย็นใจเย็นซ้ำไปก่อน โอ้ย ตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยทุกคนครับเหมือนได้ยิน เหมือนได้ยินเสียงคนอ่ะ โอ้นี่ไงอยู่ในบ้าน ไปแล้ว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 อันนึงใจเย็นโอ้โหยาก็ยังพันไม่เต็มยาก็หมดไปแล้วเหลืออันเดียว เอาไงดีเขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาเลยไหมขึ้นเลยไหมแล้วถ้าขึ้นไปเขามีสองคนล่ะกูคุยกับใครวะเนี่ย เอาเลยแล้วกันฮะใส่ไปเลย โอ้น้องสาวจะไปไหน เกือบเกือบเกือบตามจังหวะนี้ต้องตามเออน้องสาว <laughs> จะบ้าแล้วนับวัน Hello Hello where you come from นี่เป็นไง <laughs> ได้ว่ะช่วงนี้เจฟฟี่มาอยู่ไทยช่วงนี้เจฟฟี่ต้องขับตุ๊กๆเพื่อที่จะหารายได้ไปตีกัน โอเคฮะเจอรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ฟรีกันนะผมเอาจริงมันก็ไม่ฟรีหรอกนะฮะเพราะว่าเราก็เสียตังค์ซื้อมานั่นแหละนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปซื้อโดยตรงไงก็ถือว่ายังไงเราก็ต้องเหมาตู้อยู่แล้ว และนี่ก็คือ รถมอเตอร์ไซค์เอียกบลูอะไรนะเอียกบลูอีกทีสิอีหยังกับบ่ฮู้ จริงๆรถแบบนี้นะผมคล้ายๆแบบนี้นะฮะมันก็มีวางขายอยู่นะผมเดี๋ยวผมหารูปมาแปะให้ดูนะฮะทรงมันจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ เอา เอาเอา เอาเอาตายสิแบบนี้โอ้โห กระโดดมาโอ้โหดวงซวยไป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 โดดใหม่นะ ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะเห็นยิงกันอยู่ตุ้มตามตุ้มตามอยู่เมื่อกี้ เอานี่ไงอยู่บนบ้านฮะเดี๋ยวเราไปเลี้ยวรถก่อนแป๊บนึงเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเฮ้ยแน่เห็นนะเห็นนะ เห็นนะอุ้ยไม่โดนจะ อ้าวเดี๋ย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 วอืม อืมเอางานหัวไม่ขึ้นโหไม่โดนเลยใจเย็น โอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาโอ้ยอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดิโอ้ยไม่รู้ด้วยเกือบไม่ทันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวยูฮู จับไปก่อนจับไปก่อนโอ้ยโอ้ย ขอแก้มือหน่อยอีกเกมเดียวทุกคนขอเกมเดียวขอแก้มือแป๊บนึง ไม่ได้อะเมื่อกี้โหย วงฟ้าตรงนี้หวังว่าคนจะไม่เยอะนะ โอ้ my god ฮัลโหล มาทำไรกันมาทำไรกันนี่ไอ้ยาตายแน่เลยเราอ่าเพื่อนตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ เอา <laughs> เป็นว่าดูแลตัวเองด้วยนะเพื่อนเราไปก่อนนะเฮ้ยขอปืนขอปืน โอเคสวย สองควงฮะ ปืนไกลขอปืนไกลหน่อยโอ้ไม่เอาเป๋า อยากได้ปืนไกลอ่ะอุ้ย ซ้ายซ้ายซ้ายมาเห็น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  โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 วัยรุ่น ใจเย็นใจเย็น งัดหัวเลยเหรอโอ้ เห็นเห็นเห็นเมื่อกี้โอ้โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย เอาเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน อุตส่าห์แต่งเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ตายต่อเนื่องเลยกูตายต่อเนื่องแล้วตอนเนี้ย ขอขอเฉิดฉายสักตาหนึ่งได้ไหม ตายไม่ว่าเล่นตายตายไม่ว่าเล่นทุยตายเป็นว่าเล่นเลย ฮัลโหลอุ้ย เดี๋ยวทำไมจอดรถโหดจังวะเฮ้ย มีปืนอะไรมั่งอ่ะเพื่อนเราอยากได้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สวยแต่ไม่มีกระสุนน่ะโอเคไปด้วย เฮ้ย ไปนำแน่ไปนำแน่โว้ย โอ้ไม่รอเลยอ๋อโอเคโอเค โอ้ยข้างหน้ามีตัว เออมาดีมาดี มาดีมาดี ชุดแต่งงานอ่ะชุดแต่งงานเหรอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มากิน สู้เขากระเตี๋ยวกระเตี๋ยวเออเป็นไงล่ะขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ลาดเพื่อนด้วยเป็นไงกระเตี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นรถไปด้วยกันนะนะกระเตี๋ยวนะเราไปด้วยกันนะเตี๋ยวนะ เตี๋ยวเตี๋ยวเตี๋ยวไอ้กระเตี๋ยวรอด้วย เออไปเลยตายนะตายกูจะไม่ชุบมึงไอ้กระเตี๋ยว ไม่ง้อหรอกเป็นวัยรุ่นสร้างตัวดีกว่ามันวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานลูกข้างหน้ามีตัวฮะ โอ้ยสองตัว มาเจอวัยรุ่นเจอวัยรุ่น อีกแล้วเหรอโอ้ย กระดาวเหมือนกันสวยรวย เมื่อกี้เราผิดเองอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเรากระเตียวเดี๋ยวเราให้ห้าบาทชุบเราหน่อยนะ โอ้ yes thank you thank you very much thank you yes yes good good yes yes okay okay ว้าว สวยเลยฮะ airdrop ตรงนี้พอดีไอ้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลุดลุดลุดจิ๊ก ขโมยรถดีกว่าวะเฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าแอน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 โอ้โอ้เดี๋ยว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 ไอ้กระเตียว สักทีดีไหม คันนี้ก็ได้วะเฮ้ยอย่ายิงดิโธ่ คนกำลังจะเอาไปฆ่าคนแล้วก็ให้เราตายแล้วก็ให้กระเตียวมันชุบไงเออ แผนชั่วมากฮะไปวิ่งไล่คิวแล้วก็ให้เพื่อนชุบเฮ้ย ร่างแลมโบ้โอ้ยโอ้ย รู้จักไหมแลมโบ้เดี๋ยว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 แลมโบ้จะตายก่อนยังไม่ทันได้เผากระท่อมเลย ระเบิดภูเขาเผากระท่อมยังไม่ได้ทำเลยจะตายแล้ว เออจะดึงเหรอจะดึงเหรอ จะตึงตึงจะตึงตึงอะไรอ่ะ ดันเลยดันเลย ปล่อยโดนไป อยากได้ปืนชาร์จอะในบ้านนี่เดี๋ยวแวะแวะเข้าบ้านนี้ก่อนนะ เอาสวยฮะได้ปืนชาร์จพอดี วิเหรียญ ในโดนมีหนึ่งตัวในในในบ้านนี้แหละ สวยกระเต๋ว เห็นไหมถ้าเราร่วมมือกันน่ะโอ้โหมันสุดยอดอยู่แล้วว่ะดูโออ่ะดูโอโอริโอจ๋าอะไรวะ อุ้ยสะพานสะพาน จะไปไหน ขอเน้นเน้นเน้นขอเน้นเน้นโอ้ยสะดุดล้มไปวิ่งอะไรข้างบนวะเนี่ยทำไมวิ่งข้างล่างวะ โอ้ อ๋อลวงลวงลวง โอ้ขอยืนแอคหน่อยแล้วกันนานๆทีจะเอา เอ ดับเบิลยู มายิงหัวคนแล้ว ข้างบนมีปะวะ ซ้ำไปก่อนแล้วกันฮะยิงตูดปุ๊ดนี่มา มาโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเอาเรื่องว่ะ ตั้งไอ้วอลเอาเรื่องว่ะโอ้ยจะจะอันนี้อันนี้จิกยักยิกยัก ยึกยักยึกยักเหรอยึกยักโอ้ย อ๋อเพิ่งลงเพิ่งลงทำห้าวมีแต่ปืนพกมีแต่ปืนพกเหรอมีแต่ปืนพกทำห้าวอย่าทำห้าวมะนาวมันแพง อะไรฮะตอนนี้ก็เหลือสิบคนนะผมได้มาหกคิวแล้วแต่ตอนนี้ดูท่า <laughs> จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหวงอย่างแรงอ่ะอุ้ยขวามือมาแล้วก็เต๋วอยู่อย่างไกลเลย โอ้ย อะไรแวบๆ นี่ไม่ต้องวิ่งหรอกมันเหนื่อยไปโดดใหม่เลยดีกว่า <laughs> โอ้ย มันจะรอดไหมเนี่ย เข้าวงมาได้อย่างปาฏิหาริย์ กระเตียว เอ้ยโจรวะ โอ้เอาไงดีเพื่อนเราต้องร่วมมือกันนะเราถึงจะชนะ โอ้ย เขาตั้งไอ้วอลทันฮะยังไงเจาะเจาะเจาะ ไม่อยู่หรือว่าตายแล้วหรือยังไง เอ้าผมลืมดูมันเหลือคนเดียวแล้วนี่อยู่ไหนอะเพื่อนเจอไหมเจอไหมนี่ไงโดรนเปิดพอดี มา มามอบมามอบเดี๋ยวนี้เลยมามอบเลยอยู่บ้านข้างหน้านะเพื่อน ปั๊บขอขออุ้ยไม่ได้แล้วจังหวะนี้เจฟฟี่ต้องใช้อาวุธมีดอย่า ได้เวลาแต่ของเจ้าแล้วอะไรอ่ะผมพูดอะไรมาเนี่ยว้า <laughs> นึกว่าเจฟฟี่จะตายเหรอ และคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมขอบคุณผู้ชมที่รับชมจนจบมากๆเลยนะฮะและผม see you again to next time ฮะอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะฮะ